เฟิร์นพี่มาแล้วรอนานไหม
ไม่นานค่ะกำลังกินกันอยู่เลย
ไม่เจอกันนาน ไม่คิดจะทักทายกันหน่อยเหรอ ทำอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกัน
เฮ้ยเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะบีม
แล้วพี่เช็คลืมบีมแล้วหรือยังล่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะเฟิร์น มีความสุขมากๆนะ นี่จ้ะของขวัญ
ส่วนนี้ของขวัญฉันกับคุณแม่ เฮงๆรวยๆนะ
ขอให้เจริญเจริญนะลูก
ขอบใจมากนะบีม ขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้า จะว่าไปบ้านหนูเฟิร์นก็หลังใหญ่เหมือนกันนะ สวยมากๆเลยจ้ะ
จริงค่ะคุณแม่ กว่าจะซื้อได้เก็บเงินนานไหมเฟิร์น
อ๋อ ฉันไม่ได้ซื้อเองหรอกจ้ะ
เอ้า ไม่ได้ซื้อเอง แล้วใครซื้อให้เธอล่ะเฟิร์น
นั่นสิหนูเฟิร์น
แฟนหนูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีที่แล้วนะคะ
โห ซื้อบ้านให้เลยเหรอ นายอิจฉาอะ
ยายบีม วาสนาเพื่อนหนูนี่ดีจริงๆ หัดหาให้ได้แบบนี้บ้างนะลูก
โธ่คุณแม่
อย่าว่าแต่บีมเลยค่ะคุณแม่ วันก็ยังหาไม่ได้ โสดจนเพื่อนจะแต่งงานกันหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวหนูก็มีจ้า
เฟิร์นว่าเรามาปาร์ตี้กันเลยดีกว่าค่ะ
จ้า
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อย
บีมหยิบขนมนั้นให้แม่หน่อยสิ
ได้ค่ะ
เฟิร์นพี่มาแล้วรอนานไหม
ไม่นานค่ะ กำลังกินกันอยู่เลย
โหของกินเยอะแยะเลยนะเนี่ยวันเกิดใครนะ
ก็วันเกิดแฟนพี่ไงคะ
โหเฟิร์น แฟนแกนี่รวยแถมยังหน้าตาดีอีกนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
แหมวัน เธอชมพี่เช็คแบบนี้เดี๋ยวเขาก็เขินตัวลอยหรอก
เดี๋ยวก็พูดไป
คุณแม่คะ
พี่เช็ค นี่วันบีมเพื่อนที่ทำงานของเฟิร์นค่ะ ส่วนนี่แม่ของบีมเขามาร่วมงานวันเกิดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
เออพี่เช็คเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นสิคะ ยืนนิ่งเลย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกเฟิร์นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
เออพี่เช็ค
บีม พาแม่ไปเข้าห้องน้ำหน่อยลูก ไปสิลูกไปเห็นเพื่อนแม่หน่อย
อ๋อ ค่ะค่ะ เฟิร์น ฉันพาแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ ได้สิ มีอีกห้องหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะ
โอเค โอเค
มีอะไรบีม
ไม่เจอกันนาน ไม่คิดจะทักทายกันหน่อยเหรอ ทำอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกัน
เฮ้ยเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะบีม
แล้วพี่เช็คลืมบีมแล้วหรือยังล่ะ
พี่ไม่เคยลืมหรอกว่าบีมกับแม่เคยทำอะไรกับพี่ไว้บ้าง ของครบไหมครับคุณลูกค้า
ครบครับ ขอน้ำเพิ่มที่หนึ่งครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ครับ
นี่ยายบีมไอเด็กเสิร์ฟคนนี้น่ะเหรอแฟนแกกระจอกสิ้นดี
ใช่ค่ะคุณแม่ บีมก็คิดอยู่เหมือนกัน
น้ำได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
มานู่นแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่บีมโทษทีนะลูกค้าเยอะ
พี่เช็ค พี่เช็คทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอ บีมคิดว่าเป็นเจ้าของงานซะอีก
อ๋อใช่พี่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟน่ะ
รู้งี้บีมไม่น่าพลาดมาคบกับพี่เลย แล้ววันนี้วันเกิดบีม พี่รู้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อจำได้สิสุขสันต์วันเกิดนะบีม
อะไรกัน ของขวัญสักชิ้นไม่มีให้เลยเหรอ
เอ่อตอนนี้พี่ยังไม่มีเงินน่ะแต่ถ้าพี่มีเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
เฮ้ยยายบีมคืนแกคบกับมันต่อชีวิตมีแต่ล่มจมแน่ไม่มีอนาคตแบบนี้แกยังอยากจะเก็บมันไว้อีกเหรอ
พี่เช็ค บีมจะบอกอะไรให้นะ บีมน่ะ ชอบคนหล่อแต่รักคนรวยจำไว้ด้วย ต่อจากนี้ เราไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก
บีม
บีมไม่อยากมีคนกระจอกกระจอกแบบพี่อยู่ในชีวิต ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปลูก
บีม
พี่เช็ค ไหนพี่เช็คบอกว่าเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วไง
ใช่เช็คเรื่องมันแล้วก็ให้แล้วกันไป
พี่เช็ค เรากลับมาคบกันไหม ตอนนี้คุณแม่อนุญาตให้บีมคบกับพี่เช็คได้แล้วนะ
ใช่สิลูกตอนนี้แม่ไม่ติดอะไรแล้ว
ผมคงไม่กลับไปเป็นคนไร้ค่าแล้วล่ะครับตอนนั้นผมไม่มีอะไรแต่ตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้วแล้วตอนนี้ผมกับเฟิร์นก็กำลังไปได้ดีด้วยอย่ามาทำให้ผมลำบากใจดีกว่าครับ
เช็คเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนี่ยายบีมเขายังรักและรอเธออยู่เสมอนะ
รักรักผมหรือว่ารักเงินของผมกันแน่
พี่เช็ค พี่เช็คลืมไปแล้วเหรอ ว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหน
ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมไม่อยากให้แฟนผมรอนาน
พี่เช็ค พี่เช็ค คุณแม่ รูปนี้สวยเนาะ
สวยจ้า
เฟิร์นพี่มาแล้วจ้ะ
อ้าวพี่เช็คนั่งก่อนสิเฟิร์นเตรียมเก้าอี้มาให้แล้ว
อ๋อ ขอบใจจ้ะ
อ้าว มากันแล้วเหรอ มาคบกันแบบนี้แล้ว เราเป่าเค้กกันเลยดีไหมเฟิร์น
อืม เอาสิ เอาสิ
เฟิร์น เดี๋ยวพี่ขอถือเค้กให้นะ
ได้สิคะพี่เช็ค
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะเฟิร์น อธิษฐานก่อนเป่านะ
ค่ะ
เย้
ขอบคุณมากนะคะพี่เช็ค ขอบคุณนะทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
เฟิร์น ไปหยิบดอกไม้มาถ่ายรูปคู่กับเค้กสิ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
เออได้ค่ะพี่เช็ค มาค่ะ ถ่ายรูปกัน
ดอกไม้เป็นของขวัญวันเกิดของเฟิร์น แต่ของข้างในเป็นของขวัญของเราสองคนนะ
อะไรเหรอพี่เช็ค
เฟิร์น พร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวของพี่ไหม
พี่เช็ค
แต่งงานกับพี่นะ พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลเฟิร์นให้ดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำให้ได้
ตกลงค่ะพี่เช็ค
น่าอิจฉาเขาเนาะ
เฟิร์นขอบคุณพี่เช็คมากนะคะ เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาฉลองกันต่อเลยดีไหม
เออ พอดีฉันมีธุระน่ะ ใช่ไหมคะคุณแม่
เออใช่ใช่ลูกไป
เฟิร์น ฉันไปก่อนนะ ดีใจกับเธอด้วยละกัน
อ้าวเหรอ จะรีบไปไหน อยู่ทานเค้กด้วยกันก่อนสิ
ไม่เป็นไร กินกันเลย ไปค่ะคุณแม่
เฟิร์นเรามาฉลองกันต่อเถอะ
ค่ะพี่เช็คปาวัน
โอเค อยากกินเค้กจัง
คุณแม่ไม่น่าเลยหล่อรวยแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆด้วย
แล้วจะทำยังไงล่ะ ไปกลับบ้านกันเถอะ
ยินดีด้วยนะเฟิร์น
จ้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน